สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะพี่ใจก็จะมีแนวทางของลาว VIP และลาวสตาร์ VIP กันเนาะเราจะมาสรุปของวันที่ 15 นะคะก่อนจะไปสรุปพี่ใจก็มีคำเตือนก่อนเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและก็ บวกลบคูณหารตัวเลขนะคะเพื่อนโอเคสรุปของวันที่ 15 นะคะ ลาว VIP นะคะลาว VIP ก็พี่ใจให้เด่น 6 กับ 2 นะคะกัน 0 เนาะ ก็ ออก 5 6 นะคะเพื่อนออก 5 6 ออกตัวกลับนะคะ 65 เนาะตัวเจาะให้ด้วยนะคะเพื่อนก็มาเด่นที่ 6 เนาะ นะคะเข้า 5 6 นะคะเข้า 5 6 เนาะเพื่อนๆนะคะแล้วก็3ตัวก็6 9 9 นะคะก็ถ้าใครวิ่ง 6 ก็จะได้อยู่ด้วยเนาะถ้าใครวิ่ง 6 ก็จะได้วิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ โอเคนะคะเราก็จะไป ต่อของลาวสตาร์ VIP นะคะส่วนลาวสตาร์ VIP พี่ใจให้เด่น 1 กับ 7 วิ่งรูดนะคะกัน 2 ผลก็ออกมา 85143 นะคะเพื่อนๆพี่ใจไม่มีเนาะมีแต่ได้วิ่งเนาะเพื่อนเนาะได้วิ่งนะคะเข้าที่วิ่งนะคะถ้าใครวิ่ง 1 ก็จะได้เนาะ ผลออก143ข้างล่าง85นะคะเพื่อนๆแต่ว่าในตารางเข้านะเพื่อนๆจะในตารางเข้านะเข้าทั้ง65แล้วก็85นะในตารางนะคะ ก็143นะคะเพื่อน143ก็เข้า3ตัวนะ ในตารางนะ143นะคะ143นะคะเข้าใน ตารางนะคะ3ตัวถ้าใครจับเนาะพี่ใจก็ไม่ได้จับให้เมื่อวานเนาะรีบๆนะคะเพื่อนก็ขอโทษขออภัยเนาะ ก็เข้าในตารางนะ85เข้าในตารางเนาะเพื่อนๆ85แล้วก็65ก็มีในตารางแล้วก็ตัวเจาะด้วยนะคะตัวกลับเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ้าเราก็จะไปต่อของ วันที่16กันเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วพี่ใจก็ลืมลงนะในวันนี้ลงช้าด้วยนะคะขอโทษขออภัย สำหรับเพื่อนๆที่รอนะคะวันที่16นะวันที่16ลาว VIP และลาวสตาร์ VIP พี่ใจก็แยกให้เนาะอย่างลาว VIP ก็เด่น9กับ2นะคะเพื่อนๆวิ่งรูดไปกับกัน3เนาะ วิ่งรูดก็90ถึง99นะคะ2ก็20ถึง29นะคะแล้วก็มีตัวเจาะพี่ใจก็เจาะให้เนาะใจเจาะให้นะคะ ตัวสีแดงเนาะถ้าเกิดใครชื่นชอบตัวไหนก็สามารถที่จะหยิบจับไปนะคะเพราะว่าบางที พี่ใจก็ไม่ใช่ว่าจะเจาะแม่นแน่นอนขนาดนั้นนะคะ โอเคเราก็จะต่อที่ลาวสตาร์ VIP ส่วนลาวสตาร์ VIP พี่ใจก็ให้เด่นที่1 5นะคะวิ่งรูดเนาะ แล้วก็1ก็วิ่งรูด10ถึง19นะคะแล้วก็ตัวเจาะสีแดงเนาะส่วน5ก็50ถึง59พี่ใจก็เจาะให้แล้วก็ พี่ใจก็วางตารางให้นะคะเพื่อนพี่ใจก็วางในตารางเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้จับให้อีกนะคะเพราะความรวดเร็วนะคะเพื่อนๆเพราะว่า บางทีเพื่อนๆชื่นชอบเพื่อนๆก็จับเอาได้นะคะบางทีพี่ใจก็จับไม่โดนเนาะ พี่ใจก็จับให้ไม่โดนแต่ว่าจะเอาตัวเด่นที่ คิดสูตรได้มาวางนะคะเพื่อนๆในนี้คือเป็นตัวเด่นที่คิดได้ตัวเด่นตัวรองเนาะ ก็อาจจะไปอยู่ใน3ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเนาะ พี่ใจก็ลืมเขียนอวยพรให้อีกแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไป ใครที่ชอบก็แคปไว้นะแคปไปหรือก็ไปจัดตามที่ตัวเองชอบเนาะพรุ่งนี้พี่ใจถึงจะลงลาวสามัคคีไปด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ใจต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ